Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันในเกมมือถืออีกแล้ว นานๆทีจะได้มาเล่นเกมมือถือที่ที่ไม่ใช่เกมซากุระ <laughs> เหตุผลคืออะไรรู้ป่ะ ที่เราเล่นเกมมือถืออันเนี้ยวันนี้ เพราะว่าเราอ่ะ อัดคลิปไม่ทัน <laughs> อย่าไปบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ เราอัดคลิปไม่ทันเลย <laughs> คือแบบว่าช่วงอาทิตย์เนี้ยของเราอ่ะยุ่งมากเลยทุกคนเลยต้องแบบว่าเออขอโทษด้วยนะที่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่มีคลิป Roblox เลย แต่ว่าสัญญาแล้วว่าอาทิตย์หน้าจะกลับมามีคลิป Roblox แน่นอนนะ เพราะว่าความวุ่นวายในชีวิตของเราเนี่ยกำลังจะคลี่คลายแล้วแหละทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วย <laughs> อ่าเรามาเข้าเนื้อหาเกมกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า YOYO Doll School Life นั่นเองอืมดูดิ ภาพแบบว่าดูปุกปิกน่ารักกุกกิกมา อยากจะรู้แล้วว่าเป็นยังไงเรามาเข้าเกมกันดีกว่านะปั๊บเออเข้ามาแล้วจ้า character นี่อ่ะ new character อุ้ย น่ารัก ดูดิน่ารักมากเลย สามารถเล่นได้ทั้งเป็นเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทรงผมอะไร อะไรอย่างนี้ อันนี้คือ action เหรอ เป็น action เย่เป็น action มีท่าเยอะดีนะ แล้วภาพก็ดูแบบ เออ ดูง่ายสบายตาดีด้วย โหลดโหลด loading loading ดูเหมือนว่าจะต้องต้องต้องโหลดเหรออันนี้คือยังไงอะโหลดไม่ได้แฮะ งงนิดหน่อย แต่เอาเป็นว่าเราไปแต่งตัวกันเลยดีกว่า เลือกสีผิวก่อนนะ เราเราจะพยายามแต่งตัวให้ให้คล้ายตัวเองที่สุด เข้มไปหน่อย อ่า ผิวเราประมาณนี้ ประมาณนี้ เฮ้ย ยังไม่ได้ save เลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เมื่อกี้กดผิดมานะ กดกด save เฉยเลยอ่ะ มันขึ้นกด save เราก็เลยบอกอ๋อ save สีผิวนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย อุ้ย เฮ้ย เราเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้นะเนี่ย เอาแล้ว สายฮาต้องมาเป็นอวตาร เป็นเป็นอวตารตัวเหลืองเลยตัวฟ้าเฮ้ยตัวเขียวเป็นเอเลี่ยน เฮ้ย เจ๋งนะเกมนี้เปิดกว้าง อ่ะเรามาเลือกผมกันเลือกผมกัน ผมสีม่วง ไม่มีม่วงกว่านี้เหรอ ม่วงที่แบบ ม่วง เนี่ย อันนี้ไงม่วงมาแล้วม่วง ม่วง ม่วงสุดแล้วเหรอ ม่วงอันนี้แล้วกัน ม่วง ม่วงแบบตะโกน <laughs> บอกให้คนทั้งโลกรู้ว่า ผมสีม่วง <laughs> อะไรแบบนี้ เลือกเลือกหน้าม้าก่อนนะ อุ้ยนี่น่ารักน่ารัก อันนี้ก็ดี แต่เราชอบแบบมีมีมีจุกหัวเขาเรียกว่าอะไร ยอดหัว ยอดหญ้าบนหัว อืมเอานี้มียอดหญ้าบนหัว แล้วก็ผมด้านหลัง ผมด้านหลังของเราเป็นสองแกะถ้าทุกคนจำได้นะคะ เรามีสองแกะ you know อ้าวทำไมนี้ไม่ได้หรอ เอาไม่มีผมสองแกะให้เราเลยอยู่ มีแต่อันนี้อยู่ เราไม่เข้าใจว่าขึ้นโหลดนี่หมายความว่าไง หมายความว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่า ใครเคยเล่นเกมนี้มาบอกเราด้วยนะว่า เอ้ยพี่ที่มันไม่ได้เพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออ มามา ในเมื่อเราไม่สามารถทำผมสองแกะได้เราก็จะ เราก็จะเป็นพี่ฟ้าเวอร์ชั่นไม่มัดผม <laughs> นี่พี่ฟ้าเวอร์ชั่นไม่มัดผมเป็นอย่างนี้นะทุกคน อุ้ยตาตาสวยมากเลยดูสิอุ้ยนี่แบบอืมได้เลยตาสีม่วงไงตาสีม่วงตาสีฟ้า น่ารักจังเลยอ่ะ อันนี้ละกัน คิ้วเหรอ มีคิ้วโอ้แต่งละเอียดเหมือนกันนะ มีให้เลือกยันคิ้วเลยอ่ะ อยากได้คิ้วหนาๆหน่อย เพราะว่าตัวจริงเราเป็นคนคิ้วหนาทุกคน แล้วก็ปาก นี่ปากจูปากจูมาแล้ว มีต้องมีปากแมวฉี่นี่ไง ปากน้องแมวไงน่ารัก เป็น character ของเยาเยยไง <laughs> เป็นอะไรทำไมพูดไม่ชัด โอเค ต่อไปใส่เสื้อกันดีกว่า เสื้อไหนดี อุ้ยสีม่วง น่ารักอะแต่เอาโหลด <laughs> ใส่ไม่ได้อะเสียดายอืมเอาตัวนี้ละกัน นี่ เสื้อนักเบสบอล นักเบสบอล อุ้ยมีเสื้อคลุมด้วย โอ้เสื้อคลุม เฮ้ยแต่เรามาธีม School Life นี่นะ เราต้องใส่เสื้อ ใส่เสื้อนักเรียนหรือเปล่ามูต้องใส่เสื้อนักเรียนหรือเปล่า นี่เลยอะเอาบ่ได้ บ่ได้หรือเสื้อเสื้อด้านในแล้วก็ใส่เสื้อทับด้านนอก ต่อไปก็ หากระโปรง เอ๊ะทำไม อ๋อ กางเกง นี่กระโปรงอยู่ตรงนี้กำลังจะเอะอ่อเลย อ้าวกดไม่ได้อ่ะเขาเขาไม่ทับทำไม่ทับเสื้อให้เราเหรอ เฮ้ยนี่กระโปรงนี้น่ารักจัง เราอาจจะต้องหาเสื้อใหม่นะ เนี่ยชุดนี้เป็นไง เข้าเข้ากันยัง <laughs> ดูไปโรงเรียนเดียวกันยัง หรือกระโปรงตัวนี้ดีอ่ะ อันนี้ก็ดีนะ ดูไม่พองดี นี่ก็ก็น่ารัก อันนี้ใส่น่ารัก อันนี้ดีกว่าเราว่าอันนี้ดีกว่า เฮ้ยมีเป็นชุดเลยเหรอ โอ้ยนี่ มีชุดแบบชุดเต็มตัวด้วย เฮ้ย หรือเราตอนนี้ดีเนี่ย พลาดเลย รู้สึกพลาด นี่ไง ชุดนี้เป็นไง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถอดต้องถอดไส้ในออกก่อนนะฮะ นี่ชุดนี้ก็ดี ชุดนี้ก็จุดี แต่เอาเป็นว่าเอาชุดนี้ละกัน แล้วทำไมกางเกงมันถึงยังแลบอยู่อ่ะไม่เข้าใจ ใส่ถุงเท้า ใส่ถุงเท้า นี่ถุงเท้ารองเท้ารองเท้า มีอุปกรณ์ มีมี prop ที่ใบหน้า มีหมวก มีหมวกน้องหมีไหม มีแต่หมวกน้องกบอ่ะ <laughs> นี่ เราได้ เราได้ตัวเรามาละ <laughs> โอ้ นี่คือที่จัดถ่ายรูปใช่ไหม โอ้ นี่คือเราสามารถจัดฉากเพื่อถ่ายรูป ได้เลย โห จัดฉากก็นานอีกดิ อ่ะ กระดาน กระดาน นี่ นี่คือห้องเรียนในฝันของเรา <laughs> ห้องเรียนในฝัน มีโอ้มีอย่างอื่นด้วยนะ มีเป็นห้องศิลปะก็มี อุ้ย น่ารักนะเนี่ย น่ารักมากเลย อันนี้คืออะไร นี่คือ โอ้ มีแบบสระว่ายน้ำด้วย สระว่ายน้ำด้วยทุกคน มีสนามกีฬา โอ้นี่เราสามารถจัดฉากได้เองทั้งหมดเลยนะเนี่ย เจ๋งเวอร์ อันนี้คืออะไรอ่ะ โรงยิมใช่ไหมโรงยิม สนามกีฬา นี่ดู ห้องวิทยาศาสตร์ ร้านขายของไงสหกรณ์โรงเรียน มีอะไรอีก ห้องสมุดเหรอ ห้องสมุด มีห้องดนตรีด้วย อันนี้คือ ห้อง อ๋อ นี่บ้านเรา บ้านเรา เฮ้ย เจ๋ง อันนี้ห้องพยาบาล มีอีกปะโหมีเยอะมาก ห้องคอม ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ใช่ไหม แล้วก็อันนี้คืออะไร ทางเดินโรงเรียนโหมี มีกรอบข้อความให้ด้วย เอ้ย ดี แล้วมีตัวเลข อื้อหือ ปัง ปังมาก แต่เอาเป็นว่าเรา เราแต่งแค่นี้ก่อนดีกว่าโอ้มีปรับสีภาพได้ด้วยเหรอ คืออะไร อ๋อ เปลี่ยนสีวัตถุ เปลี่ยนสีวัตถุได้ yes นี่ background ของเรา น่ารักเวอร์ท่านผู้ชม ดูถ่ายรูป ถ่ายรูปได้ด้วย แชะ นี่ เสร็จแล้วก็ อู้แชร์ใน Discord ใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook ได้เลย เรา save ก่อน เรา save ก่อน อ่า save ไปทำปก <laughs> save ไปทำปกคลิปว่าซ่าน นี่มีปากกา มีปากกา ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อย รู้สึกมันโล่งๆนะนะ รู้สึกมันโล่งๆ นี่ นี่ตกแต่งใหม่เรียบร้อย เป็นไง เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า โอ้ แมน <laughs> นี่ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อเหรอ มีคลับเหรอ ต้องไปคลับเหรอ อ๋อ นี่ช่องทาง มี ไอ จี Facebook YouTube Discord TikTok เฮ้อทำ TikTok ก็ได้ เจ๋งเป้งมากค่ะ อ่ะ แล้วยังไงต่อ เล่นไงต่อ โอ้ โอ้ นี่ไง เอาไว้ตัดต่อ Import Photo โอ้ โอ้ทำได้เยอะแยะเลย โพสท่า แต่มันโหลดมันโหลดบ่ขึ้น เป็นหยังก็บ่รู้โอ้เขาเอาไว้ทำ เขาเอาไว้ทำไอ้นี่ ทำแบบเป็นคลิปสั้นๆ อะไรอย่างงี้ ไซส์โอ้ มีขนาดให้ด้วย ทำจอมือถือ จออะไรเงี้ยได้หมดเลย หลายขนาดมาก ปังมากเลยอะอ่าฮะอ่าฮะอ่าตรงนี้ยืนยืนตรงนี้ you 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 can you can stand here นะ pose ทำไมมันโพสท่าอื่นไม่ได้แล้ว อ๋อ นี่ไง motion นี่ไง น่ารักว่ะน่ารักว่ะอ่าฮะ โอ้ สามารถตกแต่งแบบเป็นห้างก็ได้นะ ไม่ใช่แค่ในโรงเรียน เสร็จแล้วก็จะมี ไอ ดี ให้มาเยี่ยมชมได้ นี่ Popular World อะไรอย่างงี้ เอ้ย เจ๋ง ดี เฮ้ย งี้เราก็สร้างให้ทุกคนมาเล่นได้ดิ ถ้า ถ้ามีคนเล่นเกมนี้เราก็สร้างแบบ สร้างฉากอะไรต่างๆ ให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันได้ โอ้โห เลิศ เอาล่ะ เอ่อ ก็ประมาณนี้อ่ะนะคะ สำหรับเกม YOYO Doll School Life ก็ประมาณนี้นะทุกคน น่ารักมาก ภาพดีสีดีแสงดีสวยมาก ตกแต่งชุดอะไรก็ดูดีนะ ไม่ได้แต่งได้แค่นักเรียนเท่านั้นนะ แต่งเป็นทั่วไปก็ได้ แต่งฉาก ตกแต่งฉากแล้วก็แชร์ ไอ ดี ฉากให้คนอื่นๆเนี่ยมาเที่ยวชมได้เหมือนกันนะ เออ แล้วมันจะเพลินมากทุกคน ทุกคนเข้าใจการ อ่า การก่อสร้างวะ คือแบบเกมอะไรก็ตามแต่ที่มันต้องมาตกแต่งมาสร้างฉากมา โอ้ มันจะเพลินมาก รู้ตัวอีกทีก็คือ มืดแล้ว <laughs> เออ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้านะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคนนะ อย่าลืมมาดูกันนะ <laughs> พี่ พี่ฟ้าจะกลับมาทำแบบว่าตั้งใจทำแล้ว เอ้ย ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจตั้งใจเหมือนกัน แต่แค่แบบว่ากำลังวุ่นวายมาก คือชีวิตช่วงนี้แบบว่ามีประมาณ พันแปดร้อย ล้านเรื่องที่เข้ามานะจ๊ะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเหมือนพี่ฟ้าอยู่นะ นะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย